การตั้งค่าราคานะครับ ตั้งราคาขายก็คือให้กด ฟังก์ชันปุ่มด้านหลังนะครับ ก็คือปุ่มสีเหลือง กดหนึ่งครั้งก็จะขึ้นฟังก์ชัน F1 ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็เริ่มตั้งก็คือถ้าตัวเลขมีการกระพริบตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยการเพิ่มโดยกดปุ่มสีเขียวนะครับ ก็คือกด สมมติเราจะเอาลิตรละ 50 บาท แล้วก็พอแค่นี้ เราจะเอา55 บาท เราก็ขยับด้วยปุ่มสีแดงก็เพิ่มด้วยสีเขียว ตั้งที่ราคา 52 บาท จากนั้นก็ไปกดปุ่มสีขาวเพื่อเซฟ จากนั้นเมื่อเราตั้งไปกดปุ่มสีเหลืองเซฟแล้วนะครับ แล้วก็มาเป็น F2 ก็คือการตั้งเวลานะครับ อันนี้มันสามารถจะไปพ่วงกับไฟ LED อยู่ด้านบนนะครับ อันนี้เราจะเปิดปิดตามเวลานะครับ ที่เราตั้งไว้ อันนี้เราตั้งเวลาตามปกติก่อนนะครับ ก็คือกดปุ่มสีเขียวเพิ่ม ตอนนี้เวลาอยู่ที่ 13 นาฬิกาก็ขยับมาหลักที่2 51 นาที นั้นไปกดปุ่มสีขาวเพื่อเซฟ ฟังก์ชัน F3 ก็คือตั้งเวลาเปิดปิดไฟนะครับ ก็คือ LED ก็คือ 2 หลักแรกก็คือเวลาเปิด 2 หลักหลังก็คือเวลาปิดนะครับ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยวิธีการเปิด ตัวสีเขียวเหมือนกันนะครับก็จะให้เปิดเวลาไหนก็ได้ ตามที่เราต้องการ แต่ standard ผมจะตั้งไว้ที่ 18 นาฬิกา ปิดที่ 6 โมงเช้านะครับ F4 ก็คือ เป็นรายงานการขายนะครับ ก็คือช่องที่ 2 ก็คือ F4 ก็คือฟังก์ชันที่ดู ว่าเราขายน้ำมันออกไปได้กี่ลิตร แล้วก็ได้เงินกี่บาทนะครับ ก็คือช่องที่ 2 ก็คือจำนวนลิตร สมมติว่าผมขายไปที่ 115 ลิตร ได้เงินมาที่ 2,300 บาท นะครับ ทีนี้เมื่อน้ำมันมาเติมแล้ว เราต้องลบค่าทุกครั้ง ก็คือกดปุ่มสีแดงเพื่อลบจำนวนเงิน ลบจำนวนลิตรออกเพื่อจะขายต่อไป
สวัสดีค่ะ กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมันแล้วกดปุ่มสีเขียว